วันที่ สามสิบเอ็ด ผมจะเปิดตัว ซีรีส์วายจะเป็นความร่วมมือของกลุ่มซีรีส์วายกับกระทรวงพาณิชย์ วันนี้ที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยผมก็ ให้เขาคิดถึงตลาดใหม่ๆและหนทางใหม่ๆวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมีสองสามเรื่องสำคัญ
ครับ
เรื่องแรกคือตลาดอีคอมเมิร์ซ
อืม
ไม่นานนี้คุณจะได้เห็นกระทรวงพาณิชย์ เชิญอินฟลูเอนเซอร์จากประเทศผมไปอเมริกาผมใช้อินฟลูเอนเซอร์นะเขามากินแล้วเขาก็ถ่ายถ่ายถ่ายระดับนำของเขายี่สิบสามสิบคนแล้วเขาไปกระจายเขาไปเพิ่ม demand ให้
อืม
เพื่อเราจะได้ supply ต่อได้
ครับ
อีกไม่ นานเร็วๆนี้ คุณจะเห็นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ทำสัญญาร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์จีน สามสี่สิบ คนร่วมกับทีวีของจีน เขาจะมาขายสินค้าอันนี้ตลาดจีน
อืม
เขามีผู้ติดตามเขาคนหนึ่งเนี่ยประมาณสามร้อยล้าน
ว้าว
อ้าวแล้วผมไปเห็นเขาขายในจีนแล้วเนี่ยเขา เขาเขาออก ไลฟ์เนี่ย ตัวเลขการค้าขึ้น เป็นร้อยล้านเลย
อืม
ผมเชิญเข้ามาเจ็ดวัน ให้ใช้วันละสิบชั่วโมง ชั่วโมงละสิบห้านาที เขาจะใช้ร้านล้อเช่นเนี่ยแล้วก็พูดถึงสินค้าตอนนี้ได้ทำไปพอสมควรแล้วเราได้เชิญเขามามาดูตลาด
ครับ
เพราะว่า ยอดมันขึ้นเสร็จแล้วข้างในคุณไม่พร้อมเนี่ย
อืม
คุณก็ขายไม่ได้หรอกถูกไหมฮะเขาก็จะมาหาตลาดมาดูว่าใหญ่ๆใครจะ support สินค้าอะไรได้บ้างแล้วสินค้าไม่ใช่คุณมีอย่างเดียวเขาก็จะเลือกแต่เรามีสิทธิ์จะเสนอของเราด้วย แล้วก็จะเป็นสินค้าที่เขาจะมาพูด เจ็ดวันวันละสิบชั่วโมงชั่วโมงละสามชั่วโมงละสิบห้านาที อันนี้ก็จะเป็นตลาดใหม่ซึ่งผมคิดว่าถ้าสร้างได้มันจะเป็น role model ที่เป็นโมเดลที่จะเอาไปใช้ ที่ทันกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปซึ่งเดี๋ยวท่านประเสริฐคงมีเงื่อนไขอีกเยอะแยะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ผมก็ วันที่ สามสิบเอ็ด ผมจะเปิดตัว ซีรีส์วาย
อืม
ใช้เป็นเครื่องมือ ในการมาทำมาหากิน ผมไม่ได้มาโชว์ซีรีส์วายไม่โชว์ซีรีส์วายแต่ผมไม่รู้จักนะผมนี่ไม่รู้จักเลยแต่คนมาพูดให้ผมฟังผมฟัง
ยยังไงนะฮะจะทำจะทำอะไรกับซีรีส์วายนะครับ
ผมจะเปิดตัวซีรีส์วายตัวใหญ่ขึ้นมามาผมคิดหลายเรื่องจะทำคอนเสิร์ตบ้างจะมาขายของบ้างจะอะไรบ้างแล้วก็ พวกเนี้ยเวลาเขาเข้ามานี่เขาบอกว่าแฟนเขาเยอะมากนะ
อืม
อย่างต่างประเทศหลายส่วนนี่เขาบินกันเข้ามาเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาอยู่โรงแรมมีรายจ่ายมาสเปนมาอะไรหลายอย่าง
ครับ
อันนี้ผมก็จะทำซึ่งอันนี้มันเกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์ได้ด้วยแต่ของผมเนี่ยเนื่องจากผมไม่ได้ไปเกี่ยวตัวกระทรวงนะ
ครับ
ตัวตัวผมผมไปเป็นกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวโดยตรงแต่ผมคิดว่าเนี่ย ผมกำลังเสนอให้สังคมคิดว่าช่องทางการค้าใหม่ๆอ่ะ มันมีอยู่เต็มไปหมดอ่ะในโอกาสอ่ะคุณมีความคิดที่เริ่มใหม่คิดออกนอกกรอบใหม่แล้วคุณคิดจากฟ้ามาหรือเปล่า
อันอันอันนี้คือ
ภายในสิ้นเดือนนี้ผมจะเปิดตัวซีรีส์วายตัวดัง
ของประเทศไทยเอง
ประเทศไทยนะครับแล้วก็ผมจริงๆผมประสาน
เราเราเปิดแปลว่าแปลแปลว่าอะไรฮะเราเราสร้างเอง
ไปมาเกิดมาเปิดก็คือว่า
เป็นผู้อำนวยการสร้างหรือว่า
จะเป็นความร่วมมือของกลุ่มซีรีส์วายกับกระทรวงพาณิชย์
โอ้
เพื่อจะทำให้มันเกิด ดึงแฟนคลับของเขาทั้งหมดมาแล้วมาขายของ
อื
แล้วเราก็จะเลือกของมาขาย
ม
ที่ยกตัวอย่างเนี่ยยังไม่สำเร็จยังไม่ได้เกิด
ครับ
แต่ว่ามันจะเกิดเพราะเรากำลังหาช่องทางการค้าใหม่
อืม
ไม่ใช่อยู่ๆต้องมา มา ไปหาตลาดแบบเดิมถ้าแบบเดิมก็ได้เท่าเดิม